ก็ชื่อวิชานี้นะ <laughs> ชื่อวิชานี้นะ <laughs> โอเคฮะ เอาแล้วนะครับก็ถัดไป ข้อหกทำในทำนองเดียวกัน นะครับ ถ้าเราเห็นเครื่องหมายหารเนี่ยเราจะรู้แล้ว ถ้าต้องการ ผลลัพธ์กับเศษ นะครับเห็นไหมครับ ในบางครั้งเราจะเอาผลลัพธ์ เอาไปคำนวณต่อ บางครั้งเราจะใช้เศษไปคำนวณต่อ การแปลงหน่วยก็ไม่มีอะไรเนาะ ไม่ได้มีอะไรยากนะครับนักศึกษาไปอ่านแล้วกันนะครับตรงไหนที่อาจารย์คิดว่านักศึกษาไปอ่านเองแล้วเข้าใจเนี่ยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลา นะครับแล้วถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจก็ให้สอบถามเข้ามา เท่านั้นเอง นะครับ โอเคนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ เจ็ดคูณสามร้อยสิบหารยี่สิบสี่ หรือจะเท่ากับเจ็ดหารยี่สิบสี่เห็นไหมครับ แล้วก็คูณสามร้อยหกสิบ ก็คืออันนี้แหละครับ หน่วยเก่าหารหน่วยเก่าแล้วคูณหน่วยใหม่อันเดียวกัน หน่วยเก่าคือเราจะแปลงจากเจ็ดชั่วโมงเนี่ยให้ออกเป็น <coughs> ออกเป็นองศานี่หน่วยเก่าเห็นไหมครับหารด้วยหน่วยเก่า หน่วยเป็นชั่วโมง แล้วก็คูณด้วยหน่วยใหม่สามร้อยหกสิบ ก็คือประมาณนี้นะครับ การเปลี่ยนศักราชนะครับก็ตามนี้เลย นะครับ การหาปีอธิกสุรทิน นะครับ อาสาทราบไปแล้วนะครับอธิกสุรทิน แปลว่าปีที่เดือนกุมภาพันธ์มียี่สิบเก้าวันนั่นเอง นะครับ อาสาศึกษานะครับว่าเรื่องของปฏิทินเนี่ย อาจารย์เคยส่งลิงก์ YouTube ไปให้ดูแล้วเนาะตั้งแต่ครั้งครั้งแรกแล้วนะครับ ก็ปฏิทินตั้งแต่อดีต นะครับ เป็นต้นมาเนี่ยนะครับจะมีปฏิทินสองแบบปฏิทินจูเลียนกับเกรโกเรียน นะครับ โอเคนะครับ ดูจากรูปแล้วกันนะครับ ปฏิทินจูเลียนเนี่ย ใช้มาตั้งแต่หนึ่งมกราคม นะครับคศลบ สี่พันเจ็ดร้อยสิบสอง นะครับ ตอนนี้ก็จะตั้งต้น นะครับ ตั้งแต่ หนึ่งมีนาคมคศศูนย์ละกัน นะครับ เป็นวันที่ตั้งต้น ปฏิทิน ตามคริสตศักราชพูดง่ายๆนะครับใช้กฎ จูเลียน มาจนถึง สี่ October นะครับคศหนึ่งห้าแปดสอง นะครับ เสร็จแล้วทางฝั่งโรมันเนี่ย บอกว่า ปฏิทินจูเลียนเนี่ยนะครับ คำนวณแล้วเนี่ยเร็วเกินไปนะครับ ปีที่เป็นปีอธิกสุรทินเนี่ย มากเกินไปนะครับ ฉะนั้นเนี่ยโป๊ปเกรโกเรียนเนี่ยเป็นเป็นนักบวชนะครับอยู่ทาง ฝ่ายโรมัน นะครับ ก็กำหนดขึ้นมาใหม่ให้ทางฝ่ายโรมันเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยนักบวชเนี่ยเก่งมากนะครับเก่งทางดาราศาสตร์ด้วย นะครับ กำหนดว่าวันที่ถัดจากวันที่สี่ตุลาคมเนี่ยที่ใช้กฎจูเลียนวันถัดไปให้เป็นวันที่สิบห้า ตุลาคม เห็นไหมครับ ต่างกันหนึ่งวันเนี่ยแต่ว่า วันที่ตามปฏิทินเนี่ยกระโดดไปวันที่สิบห้าเลยหนึ่งห้าแปดสองแต่ทางฝั่งอังกฤษ นะ ทางฝั่งอังกฤษเนี่ย บอกไม่เอาอ่ะ นะครับยังคงใช้กฎจูเลียนต่อไปเรื่อย จนมาถึงสอง September หนึ่งเจ็ดห้าสองตรงนี้ นะครับ แต่แล้วก็ เห็นจริงตามฝั่งของโรมันนะครับก็เลยปรับเปลี่ยนมาใช้แบบเกรโกเรียนนะครับจากสอง กันยายนเนี่ย September เนี่ยไปเป็นวันที่สิบสี่ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยต่างกันหนึ่งวันแต่วันที่ ก็กระโดดไป เห็นไหมครับ ให้รับทราบไปแล้วกันนะครับ เพราะบางทีต้องใช้เวลาที่ต้องศึกษาเรื่องนี้เหมือนกัน นะครับ สืบค้นจากใน YouTube ก็ได้ นะครับใน Google ในอะไรลองดูนะครับเรื่องประวัติของปฏิทินพวกนี้นะครับ ตอนนี้ในส่วนของการคำนวณ มาดูเลยละกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเยอะ นะครับ ส่วนที่สำคัญคือข้อสอง ฝากไว้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับคศเราเนี่ยไปต้อง สองพันยี่สิบห้า แล้วใช่ไหม ตอนเนี้ย อธิกสุรทินของกฎเกรกอเรียนเนี่ยนะครับ ตั้งแต่มากกว่าปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมาเนี่ยก็จะใช้กฎนี้นะครับ แล้วก็ อธิกสุรทินของเกรกอเรียนเนี่ยก็จะมี อยู่สามเงื่อนไขนะครับ y หารสี่เศษศูนย์มีอธิกสุรทินเศษไม่ศูนย์ไม่มี y นี่คือปีคศนะครับ เนี่ยเป็นสามเงื่อนไขสามบรรทัดเนี่ยนะครับ แล้วอธิบายว่าถ้ามีสองเงื่อนไขหรือสองครั้ง ปีนั้นมีอธิกสุรทินและถ้ามีเงื่อนไขเดียวปีนั้นไม่มีอธิกสุรทิน แล้วก็มีตัวอย่าง ให้สองตัวอย่าง นักศึกษาก็ ไปลอง กดเครื่องเรียกดูก็จะรู้นะครับ เศษเป็นเท่าไหร่เศษเป็นศูนย์หรือเศษไม่ใช่ศูนย์อย่างที่ว่าเนี่ย กดที่เลขก็รู้อ่ะอย่างเช่น ตัวอย่างที่หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยหารสี่เนี่ยเศษเป็นศูนย์แปลว่ามีอธิกสุรทิน หนึ่งพันเก้าร้อยหารร้อยเศษเป็นศูนย์ไม่มีอธิกสุรทินนะครับอันนี้ ใช้กฎเกรกอเรียนแล้วนะเพราะว่าปีคศเนี่ย มากกว่า หนึ่งเจ็ดห้าสองนะครับจะใช้กฎนี้นะครับ แล้วก็หนึ่งพันเก้าร้อยหารสี่ร้อยเศษไม่ใช่ศูนย์ไม่มีอธิกสุรทิน ไม่มีอธิกสุรทิน สองเงื่อนไข แปลว่า ปีนี้ไม่มีอธิกสุรทิน ความหมายเป็นไงนะครับ ตัวอย่างที่สอง นะครับ เช่นกันนะครับคศสองพันก็มากกว่า ปีคศหนึ่งเจ็ดห้าสองนะครับสองพันหารสี่เศษศูนย์มีอธิกสุรทิน สองพันหารหนึ่งร้อยเศษศูนย์ไม่มีอธิกสุรทินสองพันหารสี่ร้อยเศษศูนย์มีอธิกสุรทินนะครับ มีอธิกสุรทิน สองเงื่อนไข แปลว่าปีคศสองพันเนี่ยมีอธิกสุรทิน นะครับ อันนี้ทดสอบได้นะครับทุกปีคศ นะครับถ้าเป็นพศก็ต้องเปลี่ยนเป็นคศ ถูกไหมครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็พศลบห้าสี่สามใช่ไหมครับก็เป็นปีคศ ยกเว้นถ้าก่อนปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับเราต้องเป็นพศลบด้วยห้าร้อยสี่สิบสองตามที่ บอกไว้นะครับ ไปอ่านทบทวนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็มาจาก ศัพท์ที่นักศึกษาเรียนรู้ไว้จากครั้งที่แล้วนะครับอาทิตย์โคจรวันละแปดร้อยกัมมัชวน นะครับ โอเค นะครับและหนึ่งรอบหนึ่งรอบคือสองเก้าสองสองศูนย์เจ็ดกัมมัชพลหรือหนึ่งปีนั่นเองนะครับเมื่อหารด้วยแปดร้อยนะครับฉะนั้นปีหนึ่งนะครับ พระอาทิตย์โคจรได้สามร้อยสิบห้า จุดสองห้าแปดเจ็ดห้าวัน ตามคัมภีร์สุริยยาต นะครับ ถ้าเป็นปฏิทินสากลเนี่ย มันจะได้สามร้อยสิบห้าจุดสองสี่สองห้า นะครับฉะนั้นเนี่ยการคำนวณตามคัมภีร์เนี่ย จะมีค่ามากกว่านะครับปฏิทินสากลอยู่เล็กน้อยแต่เมื่อจำนวน